โรงเรียนบ้านหัวหมากบน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ด้านการบริหารและการจัดการสถานศึกษา รูปแบบการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครู ในโรงเรียนบ้านหัวหมากบน โดยใช้นวัตกรรม Step S Administrators Model พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และแก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทั้งทางด้านร่างกาย ความรู้ และคุณธรรม รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษา บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพเพื่อให้มีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในด้านความสามารถ ด้านการสื่อสารการคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี จากการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา คุณครูหลายท่านยังพบปัญหาที่เกิดจากปัจจัยด้านสมรรถนะและด้านอื่นๆ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนยังขาดการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ขาดการคิดวิเคราะห์ ขาดทักษะการแก้ปัญหา ในส่วนของครูผู้สอนได้มีการพัฒนาตนเองด้านการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่เชื้อของโรคระบาดไวรัสโคโรนา แต่ยังขาดทักษะกระบวนการบริหารจัดการเชิงระบบ และขาดการดำเนินงานการประสานที่ชัดเจนในการรวบรวม
โรงเรียนบ้านหัวหมากบนจึงได้ประชุมเชิงปฏิบัติการ และใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น รวมทั้งวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของโรงเรียนร่วมกัน คิดต่อยอดจากโมเดลการบริหารเดิม นำมาปรับปรุงพัฒนาและทดลองใช้นวัตกรรม โดยยึดกระบวนการทำงานตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เกิดเป็นโมเดลใหม่สู่ความยั่งยืน ภายใต้ชื่อว่า Step Administrator Model
Step Administrators Model ประกอบด้วย S. Scan การสำรวจความต้องการ T. Transfer การถ่ายทอดสู่การปฏิบัติ E. Evaluation การประเมินผล P. Promote การส่งเสริมสนับสนุน S. Sustainable Development สู่ความยั่งยืน โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครู สอดคล้องกับคุณลักษณะของครู เริ่มจากการนำนโยบายเกี่ยวกับการศึกษาลงสู่การปฏิบัติในโรงเรียน โดยครูมีการวิเคราะห์นโยบายต่างๆ ตั้งแต่นโยบายรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนในนโยบายของผู้บริหารสถานศึกษา มาหลอมรวมและบูรณาการในการทำงานร่วมกัน โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพของครูให้เป็นครูมืออาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อครูมีคุณภาพ สามารถถ่ายทอดความรู้เต็มศักยภาพ ย่อมส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีตามลำดับ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ มีการอบรมสัมมนาประชุมศึกษาดูงานทั้งในระดับโรงเรียน ระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับชาติ มีการนิเทศภายในและการประเมินผลการปฏิบัติงาน กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี พัฒนาคุณภาพของนักเรียน ได้ร่วมกันคัดเลือกและกำหนดกิจกรรมมาใช้กับนักเรียน เพื่อฝึกฝนนักเรียนสู่ความยั่งยืน เป็นเด็ก ห้าจี ผ่านโครงงานหรือกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง Good Knowledge มีความรู้ดี โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผ่านกิจกรรมพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้คิดวิเคราะห์เขียน คณิตคิดเร็ว กิจกรรมพัฒนานักเรียนตามจุดเน้นสปท จันทร์สู่อังกฤษ อังคารสู่การเขียน พุธสู่การอ่าน พฤหัสสู่คณิตคิดวิเคราะห์ ศุกร์สู่เกมหรรษา กิจกรรมสอนเสริมก่อนสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต กิจกรรมซ้อมสอบเสมือนจริง และกิจกรรมพัฒนาการอ่านเขียนได้ โครงการห้องสมุดส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน มีการจัดกิจกรรมคำถามห้องสมุด กิจกรรม English Today กิจกรรมเสียงตามสาย โครงการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัย เพื่อวางรากฐานชีวิตของเด็กไทย ให้เจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์ สอง Good Morals มีคุณธรรมดี โครงการวิถีพุทธ วิถีธรรม วิถีไทย ผ่านการจัดกิจกรรมตามรูปแบบของโรงเรียนวิถีพุทธ เช่นการนำปิ่นโตไปวัดในวันพระ การทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา การฝึกคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน สาม Good Health มีสุขภาพดี โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยและเสริมสร้างสมรรถภาพผู้เรียน ผ่านกิจกรรมอย.น้อย ห่วงใยผู้บริโภคและรณรงค์ส่งเสริมกิจกรรมสมรรถภาพด้านกีฬา ต้านยาเสพติดร่วมกับชุมชน สี่ Good Life Skills มีทักษะชีวิตดี โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งเสริมการรณรงค์ปลอดยาเสพติดและอบายมุขในโรงเรียนและชุมชน โครงการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานตามพระบรมราโชบาย ผ่านกิจกรรม ออมวันละบาท กิจกรรมส่งเสริมเรียนรู้สากลโรงเรียน กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงปลา เพาะเห็ด ห้า Good Technology Skills มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี โครงการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ โดยกิจกรรมเรียนผ่านวิธีคิดวิธีโค้ด Coding สเต็ม หุ่นยนต์ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึ่งจากการนำนวัตกรรมไปใช้จริงในการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านหัวหมากบน ตามขั้นตอนขบวนการของนวัตกรรม โดยใช้ Step S Administrators Model ส่งผลในการพัฒนาวิชาชีพครูจรรยาบรรณคุณธรรมจริยธรรมสู่อาชีพ สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ในทุกมิติ และส่งผลสู่การพัฒนาผู้เรียน ทำให้นักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพที่เท่าเทียมกัน มีความสุขในการเรียนรู้ และมีทักษะกระบวนการคิดที่สามารถเชื่อมโยงสู่ทักษะการทำงาน ทักษะการประกอบวิชาชีพ ทักษะการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข มีความเป็นเลิศตามมาตรฐานการศึกษา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ได้รับรางวัลดีเด่นต่างๆ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ตามหลักสูตรกำหนด ตลอดจนมีคุณภาพสู่สากลอย่างยั่งยืน